มาค่ะอาจารย์ สวัสดีทักทายด้วยนะครับผมคนฤทัยรัตน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับผมก็มาแถมท้ายให้อีกหนึ่งแนวทางในส่วนของ ลาวพัฒนานะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็คือในส่วนของวันที่6มีนาคม257นะมาพร้อมกับสูตรนะครับวิธีหาเลขเด่นแล้วก็ในส่วนของ เด่นบนเด่นล่างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็จะลง3ส่วนนะครับในช่วงนี้ก็แล้วกันเนาะนี้ในส่วนของ เริ่มต้นนี้ผมจะนะครับนำเสนอวิธีการหาตัวเลขเด่นนะครับมา1สูตรซะก่อนนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับผมใช้ผลของงวดที่ผ่านมานะครับ5915นะผมวิธีการนะครับก็เป็นการต่อยอดจากสูตรเก่านะครับ เป็นการต่อยอดจากสูตรเก่านะครับผมซึ่งเป็นการแต่งสูตรออกมานะครับผมให้ได้ตัวเลขเด่นเดี๋ยวมาดูกันว่าสูตรนี้วิธีการนั้นเป็นอย่างไรนะครับ สูตรนี้จะใช้ในส่วนของหลักพันนะครับเป็นหลักนะครับสูตรเก่าดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นการ บวก4นะครับผม วิธีนี้นะครับก็จะยังบวก4นะครับผมก็จะยังบวก4นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง พันบวก4นะครับเป็น5บวก4นะครับผมเท่ากับ9นะครับผมสวัสดีทักทายเช่นกันนะครับคุณ อะไรเอ่ย อ๋อ คุณนพรัตน์ สวัสดีเช่นกันนะครับผม5บวก4เท่ากับ9นะครับทีนี้ step ที่2เนี่ยสูตรเก่าเนี่ย นะครับ สูตรเก่า นะครับเราจะไปบวกด้วยหลักหน่วยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะยังบวกด้วยหลักหน่วยเช่นกันเป็น9บวกด้วย5นะครับ เท่ากับ14นะครับใช้ตัวท้ายนะครับเป็นผล นะครับทีนี้มาดู step ที่2นะครับนี่คือสูตรเดิมจะเดินตัวเลขแค่นี้นะครับก็คือบวก4แล้วไปบวกด้วยหลักหน่วย นะครับ ส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือใช้ผลลัพธ์นะครับผม ผลลัพธ์นะครับ นำผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผลลัพธ์ตัวท้ายก็คือหลักหน่วยนะครับ4นะครับนำ4มาคูณด้วย3เท่ากับ12ครับใช้ตัวท้ายนะครับผม ตัวเดียวนะครับ12ก็จะเป็น เท่ากับเด่น ใช้ตัวท้ายนะครับผลลัพธ์ เลข2นะครับบวก1นะครับหรือว่าเดินหน้า19นะครับให้ได้3ตัวก็จะเป็นตัวเด่น3ตัวที่เราได้นะครับผม เป็น2ครับ เป็น3เป็น4เพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับสูตรนี้ ได้เลขเด่น2 3 4นะครับผม เลขเด่นสำหรับวันนี้นะครับจะเป็น2 3 4นะครับทีนี้มาดูบน นะครับเด่นบน เด่นบนเด่นบน3 4 6เด่นล่าง8 5 0นะครับ เรามาดูตัวเด่นจากสูตรนี้นะครับมันไปชนฝั่งไหนนะครับ มันไปชนในส่วนของเด่นบนนะครับ3 4 6นะครับตัวเด่นสูตรนี้ได้2 3 4ตัวชนอยู่ที่3กับ4นะครับ ตัวชนอยู่ที่3กับ4เดี๋ยวมาจับตาดูเนาะ มันไปชนบนนะครับผม มาหรือเปล่านะครับก็จะได้เด่น นะครับตัวที่ชน3กับ4นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น1สูตรนะครับแนะนำวิธีการคำนวณนะครับตัวเด่น นะครับ1ชุดแล้วก็ในส่วนของเด่นบนนะครับ1สูตรเด่นล่าง1สูตรเพราะฉะนั้น ในรูปแบบการนำเสนอสำหรับวันนี้ก็จะเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับผมก็ถ้าวันนี้เห็นผลนะครับหรือ ตัวใดตัวหนึ่งมันเข้านะครับหรือว่ามันไปด้วยกันได้นะผมจะนำเสนอแบบนี้ต่อนะครับ พอปกติแล้วเมื่อคืนนี้ผมไลฟ์สดไปในส่วนของ ตัวเด่น2สูตรเทียบชนแล้วก็ไปประกบคู่กับ เด่นคู่จับนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า นี่อีกหนึ่งรูปแบบในการนำเสนอนะครับแนวทาง นะครับจะออกมาแบบไหนเดี๋ยวไปลุ้นกันประมาณ 20:20 น.เป็นต้นไปนะครับผมว่าผลนะครับจะเป็นยังไงบ้างพี่น้องสมาชิกก็ลองเทียบเคียงดูเนาะลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ หวังว่านะจะได้นำเสนอต่อนะครับผมก็ฝากไว้นะครับให้พิจารณากันประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้น้ำกันแล้วกันเด้อนะครับผมพอแล้วกันหนาก็แล้วกันนะครับผมขอให้มีโชคสุขสุขคนนะครับผมเสี่ยงโชคอย่างมีสติด้วยนะครับสวัสดีครับ